วันนี้ติดตั้งกล่องพับกระจก KS Auto ในรถยนต์ Honda City โฉมปี 2017 นะครับ ปุ่มพับกระจกจะอยู่บริเวณ ตรงข้างๆพวงมาลัยนะครับ ในคอนโซล เราก็จะถอดบริเวณด้านข้างนี้ก่อน ด้านข้างนี้ 1 จุด แล้วก็ฝาแผงปิดคอนโซลตรงนี้ เพื่อจะดึงปลั๊กว่าเพื่อจะต่อ Y Socket ด้านหลังปุ่มกดพับกระจกตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะออกมา ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ดูบริเวณนี้ พอเปิดฝาด้านข้างมาจะเจอน็อตอยู่1ตัว ไขน็อตตัวนี้ออก เสร็จแล้วยกแผงตัวนี้ออกมา ตอนนี้มือเราก็จะล้วงเข้าไปได้ละ ปลั๊กจะอยู่ด้านในนี้ นะครับ ปลั๊กจะอยู่ทางนี้ ข้างใน ปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับที่นิ้วชี้อยู่นี้ โอเคเดี๋ยวดึงออกมาก่อน ได้ปลั๊กออกมาแล้ว ปลั๊กตัวนี้เราก็จะมาเสียบแทนที่ด้วย Y Socket นะครับ นี่คือชุด Y Socket เราก็เสียบเลย ครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะไปเสียบกับด้านหลังของ สวิตช์พับกระจกนะครับเดี๋ยวจะเสียบทีหลัง แล้วตอนนี้ก็จะเห็นมีหัวปลั๊กเล็กๆอีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะเสียบกับกล่องพับกระจกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะเหลือสายไฟ3เส้น สายไฟเส้นสีแดงขาวเขียวนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น สายเปลือยนะครับตัวนี้จะต้องไปจ้ำไฟนะครับอีก3เส้น ซึ่งมันจะอยู่บริเวณนี้ เอาใกล้ๆเลย ปลั๊กที่เราใช้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ที่1แล้วก็ตัวที่2นะครับอยู่ริมขวา2ตัวริมขวา เดี๋ยวต้องดึงออกมาเพื่อให้ทำงานง่ายๆขึ้นนะครับ เวลาดึง ต้องปลดปลั๊กข้างหลัง ข้างหลังมีตัว ข้างหลังนะครับเดี๋ยวดึงตรงนี้ออกมาได้ นี่เราดึงปลั๊กข้างหลังออกมาละ ดึงออกมา2ตัว ตัวด้านขวาสุดจะไม่มีปลั๊กนะครับ แล้วก็ปลดคลิปตรงนี้ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ถอดตรงนี้แยกออกมา เราก็จะได้ปลั๊กแยกออกมา3ตัวละ เราจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้ ดูที่อันนี้ก่อนนะครับปลั๊กตัวใหญ่ๆตัวตรงกลางนะครับ ฝั่งนี้เราจะเห็นสายไฟสีเหลืองเส้นเล็กๆนะครับอันนี้นะครับ กับ ตรงข้ามกันจะเป็นสายไฟสีขาว ชุบเส้นนี้ ขาว เดี๋ยวเราจะต่อสายล็อกกับสายปลดล็อกนะครับ สีที่เราจะต่อก็คือสีเขียว สายสีเขียวของกล่องพับกระจกจะต่อกับเส้นสีขาว แล้วก็สายสีขาวของกล่องพับกระจกจะต่อกับเส้นสีเหลืองอันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อสายก่อน ตอนนี้ได้ต่อสายไฟสีขาวกับเขียวแล้วนะครับ ดูสีขาว จะมาต่อกับเส้นสีเหลืองนะครับใช้เชื่อมต่อไม่ต้องตัดนะครับ แล้วก็สายไฟสีเขียวไปต่อกับเส้นสีขาวของรถนะครับ ต่อแบบนี้ละเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีแดงของกล่องพับกระจก จะมาต่อกับปลั๊กสุดท้ายอันนี้ก็คือปลั๊กที่เล็กที่สุดอยู่ด้านขวานะครับสายไฟเส้นสีฟ้าอ่อนนะครับเส้นเล็กๆเดี๋ยวสายสีแดงของกล่องพับกระจกมาต่อเส้นสีฟ้าอ่อนนี้นะครับ เดี๋ยวต่อสายกันนะครับ ครับตอนนี้เราต่อเส้นสีแดงเข้าไปแล้วนะครับ สีแดงต่อกับสายเส้นสีฟ้า เชื่อมต่ออย่างเดียวไม่ต้องตัดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพันเทปพันสายไฟปิดให้เรียบร้อยนะครับจัดเก็บสายเข้าที่เหมือนเดิม ชุดข้างล่างตรงนี้3เส้นนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรา ประกอบชุดสายไฟกลับเข้าที่เดิมแล้วนะครับโดยที่ต่อสายสีเขียวขาวแดงไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนหัวปลั๊กเล็กเสียบเข้ากับกล่องพับกระจกด้วยนะครับ แล้วก็เหลือปลั๊ก Y Socket ตัวนี้ก็ไปเสียบกับข้างหลังปุ่มสวิตช์กดพับกระจกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็คืออยู่ด้านหลังของปุ่มตัวนี้ ตอนนี้เสียบปลั๊กกลับเข้าไปครบแล้วนะครับประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ลอง test ดูก่อน เวลา test ก็กดนี่เดี๋ยวเรากดปุ่มล็อกประตูตรงนี้นะครับ กดปุ่มล็อกประตู แล้วกระจกก็จะต้องพับเข้ามานะครับ นี่กดแล้วพับเข้ามา แล้วก็ปลดล็อก ก็จะกางออกไป ถ้าได้แบบนี้ก็คือต่อถูกต้องแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์ละ ที่เหลือก็เดี๋ยวประกอบชิ้นส่วนเก็บเข้าไปก็เรียบร้อยแล้วครับ